ขอสรุปสำหรับเจ้า iPhone 5S ตัวนี้ก่อนนะคะ สรุปจุดเด่นทั้งหมดที่มีอยู่ก็คือ อย่างสีดำเนี่ยเปลี่ยนขอบข้างนะคะ ก็จะไม่ลอกง่ายเหมือน iPhone 5 ที่ผ่านมาค่ะแฟลชตัวนี้จะมีการปรับแสงให้ นุ่มนวลเวลาถ่ายเวลาเปิดแฟลชกลางคืนมากขึ้นนะคะ Touch ID ตัวนี้ใช้งานดีมาก ถ้าใครชอบความปลอดภัยแล้วก็รู้สึกว่าการใช้งานนี้เนี่ยน่าจะ support แอปหลาย ๆ แอปในอนาคตนะคะอันนี้นี่ work มากจริงๆค่ะ เนี่ยเพียงแค่สัมผัส แตะลงไปนิดนึงนะคะ แตะลงไปนิดนึง แล้วมันก็จะสามารถเข้าได้ค่ะอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ Burst Mode ถ่ายภาพได้ ถี่สุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหวอะไรก็ตามก็ไม่มีปัญหา แล้วก็การใช้งานชิป A7 นะคะที่ support ในเรื่องของ 64 บิต ตัวนี้สามารถเล่นเกม Infinity Blade 3 ได้อย่าง สวยงามแล้วก็ดูดีมาก แล้วก็คิดว่าแอปต่อๆไปจะ support เจ้าชิป A7 อันนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ iOS 7 ค่ะ ที่มีการใช้งานได้อย่างดีจะเป็นไงนั้น เดี๋ยวต้องไปติดตามต่อในคลิปหน้านะคะ แต่สำหรับอุ้ม ถ้าให้พูดว่าอุ้มมี iPhone 5 อยู่ อุ้มจะเปลี่ยนไหมนะคะ ก็อาจจะบอกว่า ยังไม่น่าเปลี่ยนนะคะ คิดว่า iPhone 6 น่าจะน่าสนใจกว่าสำหรับคนที่ถือ iPhone 5 อยู่นะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่มี iPhone หรือว่าคนที่ เล่น iPhone 4S iPhone 4 อยู่ก็ iPhone 5S ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่จะกระโดดมาใช้นะคะ เดี๋ยวอุ้มโชว์อะไรให้ดูนิดนึงค่ะ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ อันนี้เนี่ยอุ้มไม่ได้ใส่ซิมนะคะ standby ด้วย Wi-Fi ก็ใช้งานแบบต่อกันมา 3 ชั่วโมง 5 นาทีค่ะ แบตเหลืออยู่ 60% นะคะ ซึ่งเป็นการใช้งานที่น่าประทับใจค่ะ เพราะว่า จากตัวเก่าๆที่อุ้มลองใช้มา Standby Wi-Fi แบบนี้ค่ะ ถ้ามีการเล่นอันนี้มีการ FaceTime ด้วยนะคะ FaceTime ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ก็ ค่อนข้างที่จะแบตเหลือทนกว่าเจ้า iPhone 5 พอสมควรค่ะ แต่อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าถ้าสมมติใส่ซิมใช้งาน 3G 4G จะเป็นไงบ้างค่ะ ก็โดยรวมแล้วตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากได้ แต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้ใช้ iPhone 5 อยู่นะคะ พอเล่นมาเล่นมาก็เลย แอบประทับใจนิดนึงค่ะว่าก็ยังน่าสนใจอยู่สมกับการที่เป็น Apple และ iPhone มากๆ
แล้วตอนหน้าไปพบกับ iPhone 5C พร้อมกันค่ะ